ไปดูบรรยากาศการมอบโล่ให้กับสถานประกอบการดีเด่นที่จังหวัดสระแก้วนะครับทางประกันสังคมจังหวัดสระแก้วเนี่ยมอบโล่สถานประกอบการดีเด่นนะครับในโอกาสครบรอบการสถาปนาสำนักงานประกันสังคม ที่ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้วศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ไปเป็นประธานในพิธีมอบโล่สถานประกอบการดีเด่นในพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับซึ่งสถานประกอบการที่ได้รับนะครับมี2แห่งแห่งแรกก็คือบริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกสาขาสระแก้วครับอีกแห่งหนึ่งก็เป็นโรงเรียนพวงคราม ซึ่งทั้งสองสถานประกอบการยังคงเป็นสถานประกอบการที่ยังดำเนินการและก็มีพนักงานไม่น้อยกว่า50คนมีการนำส่งเงินสมทบถูกต้องแล้วก็ไม่มีหนี้ค้างชำระย้อนหลังและมีการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้วครับก็ได้ดำเนินการมอบโล่สถานประกอบการดีเด่นในโอกาสครบรอบการสถาปนาสำนักงานประกันสังคมมาครั้งนี้ครับ